เดี๋ยวมาดูกางเกงกัน สิมีบอนอ
อะไรมันก็มานะตรงนู้นหมด เข็มอันเท่าไหร่ไหมคะ เล่นละ5 บาท ยกห่อห่อละ35ได้ยังไงเนี่ย หลอดละ15 บาทนะ อะไรถามได้นะคะ
มาดูกางเกงครับ
เกงอะไรคะพี่ เกงอะไรคะ
เนี่ยเกง
เอวเท่าไหร่คะ
38
38
มาดู ตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้260ค่ะ
โอ้ขึ้นมาอีกนะ
อันนี้ยังขายเท่าไซส์ธรรมดานะ จริงๆอ่ะไซส์จัมโบ้ขาย29แต่อันนี้เป็นตัวยาวเป็นเนื้อตัวดีนะ ไม่ใช่เนื้อตัวถูกนะ
ไม่ผมเคยใส่อยู่ประจำ26
เนี่ย 38พี่ใส่เหรอ
อืม
โอ้ใหญ่ไปไหม
ผมชอบใส่แบบใหญ่ๆ
อ๋อ
แต่ถ้าจริงมันไซส์มัน36แต่ผมใส่38
อ๋อ
ผมใส่ประจำไง
ค่ะ ถ้าตัวนี้จะลดได้แค่25พี่38รู้สึกจะเหลือสีเขียวสีเดียวซะมั้ง ถ้า36เยอะสามสี
มีกี่สี
38เหลือสีเดียว มี36โห36หนูก็ว่าใหญ่เลยนะสำหรับพี่อ่ะ
ชอบใส่ใหญ่ๆ
อันเนี้ย 36
ใหญ่ๆดี